สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางรถสวยปังทุกคัน มี New Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีขาวสวยๆ มาให้ชมกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สำหรับพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ เงินเดือน สองหมื่น ขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมโลโก้ Toyota นะคะ ตรงกลางค่ะ ป้ายทะเบียน หนึ่ง ขอไข่สอสลาสองสองสี่สอง กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆเลย ไฟหน้าใสๆเลยค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด สวยๆเลย กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกบานหน้านะคะ เดิมแท้จากโรงงานค่ะ สีขาวมุกนะคะ คันนี้จะได้เป็นสีขาวมุก ภายในจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สวยๆเลย รถใจอ่ะยังปรับสภาพยังไม่สมบูรณ์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราจะปรับสภาพให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หน้าจอก็จะได้เป็นอ่าหน้าจอทัชสกรีนค่ะ แอร์ออโต้นะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสง ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยยันเลย ภายในนะคะ เบาะได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ กระดูกงูนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย กระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานทุกบานนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วนะคะ แล้วก็ที่พักแขนให้ด้วย มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แยกโซนซ้ายขวาค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนนะคะ สวยๆเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ไฟหลังก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ คันนี้ได้ไปพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังด้วยนะ แล้วก็กล้องถอยนะคะ มีเซ็นเซอร์และกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม กระจกหลังก็เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สีขาวมุกนะ คันนี้ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลย กลมๆสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมยางอะไหล่เครื่องมือครบนะคะ ภายในก็กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวทางบริษัทนะคะ จะทำการปรับสภาพนะคะ ให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้อาจจะยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ รถเพิ่งเข้ามา หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ออโต้นะ แล้วก็มีเบรกโฮให้ด้วย เป็นอ่าเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เบาะ ในฝั่งของอ่าคนขับก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ มีดันหลังให้ด้วยนี่ มีเบาะดันหลังให้ด้วยนะ เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลยนะ สวยๆเลยบอกเลยคันนี้นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เนาะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลย ไม่มีไหลมีเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเลย หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สภาพสมบูรณ์นะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลย อันนี้โลโก้นะคะ โตโยต้าหัวน็อตต่างๆนะคะ คานหน้านี่ บอกเลยว่า สวยๆเลยค่ะ เดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับของเราคัดรถเกรด เอ มีคุณภาพทุกคันนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ตอนนี้ฟางอยู่ที่สาขาสามนะคะ เป็นสาขาที่สามของเราตั้งอยู่ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่โซนนี้ก็สามารถ เข้ามาดูรถนะคะ มาทดลองขับได้เลยของเรามีไฟแนนซ์นั่งรองรับด้วยนะคะ ทุกสถาบันแบงค์เลย สำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Toyota New New Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีขาวสวยๆเลย อ๋อ เลขไมล์ลืมแจ้งไปนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะ คันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไมล์น้อย รถปีใหม่นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษด้วย คุ้มค่ามากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไป ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ